Can share your video like
อ่าโอ เค
if it's possible.
Yeah, okay, if I finish.
It's
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Story B นะคะ วันนี้นะคะหยกก็จะพาทุกคนนะคะไป กินอาหารอินเดียนะคะ กับหยกบางคนจะเฮ้ยมันตื่นเต้นตรงไหนวะฉันก็เคยกินร้านอาหารอินเดียอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าที่หยกตื่นเต้นนะคะก็เพราะว่า this is my first time to try Indian food อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะโอ้โห โอเคขอโทษที่สะดิดสะดิ้งไปนิดนึงนะคะ จริงๆก็ไม่นิดแต่ว่าไม่เป็นไร ก็คือหยกจะพานะคะเพื่อนๆไปกินกับหยกเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของหยกนะคะ ก็หยกก็เลยแบบหาเลยว่าแบบเฮ้ย อาหารอินเดียที่แบบคนอินเดียเขาทำที่เขากินกันจริง ๆนะคะ ว่ามันเป็นแบบอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมนะใกล้ๆบ้านเราอะไรอย่างนี้เนาะก็คือหยกก็เจอร้านหนึ่งเขาเป็นแบบคนอินเดียทำเลยนะคะ อยู่แถวนนทบุรีเนาะวันนี้เราก็จะไปที่นั่นกันนะคะ แต่แม่กระซิบบอกว่าหยก งบ500มีจำกัดงบด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงหยกไม่รู้ว่าหยกจะสั่งรู้เรื่องไหมเพราะว่าเขาเป็นคนอินเดียทำแต่ก็น่าจะ มีคนไทยด้วยไหมเออนั่นแหละ หลายคนบอกว่ามันเลี่ยนนะ มันแบบเฉยๆไม่อร่อยแต่บางคนก็บอก Indian food ก็เป็นแบบ อาหารโปรดของเขาเลยอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เลยแบบหยกก็อยากจะลองดูแล้วก็นี่เป็นความฝัน ของหยก เลยว่าจะต้อง try นะคะ จะต้องลองกินดูนะคะ อาหารอินเดียก็เดี๋ยวหยกจะพาไปดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆเนาะไปชิมพร้อมหยกเลยนะคะ ว่าแบบ เดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะปาจุ๊บ นี่นะคะก็จะเป็นชื่อร้านอาหารอินเดียชื่อว่า Indian Dhaba นะคะ ใช้เวลาไปเท่าไหร่โอ้โห ขออภัยในความเล็บ 30 นาที เริ่มเลยจ้า ไปเลย
นี่ไงเนี่ย
ถึงแล้ว
ดาบ้าเนี่ยเหรอ
ใช่ดาบ้า
แล้วแม่จะไปจอดรถตรงไหน
ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็คือเด็กนักเรียนนะคะ นี่ร้านอาหารอินเดีย นี่ถึงแล้วนะคะ
อ๋อมี
อันนี้คือเมนูอาหารนะคะ ประโยคยังไม่รู้เลยว่าแบบต้องกินอะไรต้องสั่งอะไรคือเมนูที่เขาแบบเป็น signature
ถามเขาดิว่าหยก
ถามเขาอะไรอะ เมนูที่หยกสั่งไปนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ Hot Kebab Email
อ๋อ
อันนี้นะคะอันนี้จะเป็น appetizer หรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่ นะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำเนาะแล้วก็ หยกก็สั่ง อันนี้เป็นเมนูแนะนำแต่ว่าที่ร้านเขาอะแนะนำอันนี้นะคะ ไก่หมักย่างปรุงครีมมะเขือเทศทานกับโรตีนุ่ม แล้วก็ อันไหนอีกนะแม่
ไม่
แล้วก็
อันนี้นะ
อันนี้ ถั่วเหลืองผสมหัวหอมมะเขือเทศ แล้วหยกก็สั่งอันนี้นะคะ แป้งธรรมดา มันจะมีแป้งธรรมดา แป้งเนย อันนี้จะเป็นแบบขนาดใหญ่ เขาบอกว่าอันเนี้ยอร่อย นานยัดไส้ชีส แต่ว่าหยกไม่ได้ลองนะ แล้วก็สั่งชาไปนะคะ
เอาละ เดี๋ยวมีมีดคนละเล่ม
Thank you แรกนะคะ คือแบบหยกไม่รู้ชื่อเมนู เขาก็ให้มีดมาคนละเล่ม How to eat this?
เย็นมาก
ขอบคุณค่ะ Thank you.
Masala.
Okay. Thank you. นี่นะคะ จานแรก จานที่สอง นี่จะเป็นน่าจะเป็นแกงไก่นะคะ หรืออันนี้แกงไก่วะ นี่ก็แป้งนะคะ นี่ทั้งหมด หยกสั่งมา4อย่างเนาะ หยกขอฉีกใช้มือเลย ไม่รู้ว่าเขาใช้มือกินหรือว่าใช้อันนี้กิน นี่นะ อันแรกหยกอยากชิมอันนี้ ราดลงไปเลย อีฟ กินเลยนะคะ เหรอ อร่อย มันๆนะคะ
เขาเรียกอะไร
อันนี้น่าจะเหมือนแบบอารมณ์แกงกะหรี่แต่ว่ามันจะแบบมันๆ แล้วก็ไม่เผ็ด อันนี้คือแบบเขา recommend มาเลย อันนี้น่าจะเป็นไก่ ไม่มีเนื้อไก่บ้างไหม เหมือนอารมณ์ประมาณพริกแกงอะไรเงี้ย หนูขอยกเลยได้ไหมแม่ ดูดิ อืม เอออร่อย
พอยังแม่กินได้ยัง
อันนี้อร่อยมาก อย่าง แม่คนถ่ายหิวนะคะ รสชาติเหมือน แกงกะหรี่ญี่ปุ่นเหมือนมีแบบ มันฝรั่งด้วย
เครื่องเทศ
มีเครื่องเทศหอมเครื่องเทศแล้วก็ เผ็ด อันนี้ถูกใจถูกใจจานนี้มาก สุดท้าย ไก่ชีสนะคะ นี่ หยกขอหนึ่งชิ้นก่อนเลย นี่นะคะ หยกจะชิมเลย ไก่ชีส
มีน้ำจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ น้ำจิ้มเขาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวหยกหยิบให้ นี่น้ำจิ้มเขานะคะ ไก่รสชาติ plain ๆไม่แรงมาก ไก่จะเหมือนเป็นแบบไก่ย่างปกตินะคะ แล้วก็เลยมีรสชีสซอสตัวนี้น้ำจิ้มตัวนี้ รสชาติจะออก เปรี้ยวๆหน่อย
ได้ขนาดนี้โยกโยกผู้ชายนั้น
นี่นะคะ หยกคิดว่ามันต้องจิ้มอย่างนี้ปึ๊บ
โยก
แล้วก็
นี่ โยก
งั้นหยกขอตัวไปกินก่อนนะคะ เพราะว่าคนถ่ายแม่หยกนั่นเองหิวแล้ว เดี๋ยวจะมาดู reaction ของนางว่านางชอบไหมนะคะเจอกัน อร่อยมาก เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้จะตอบไงอ่ะ
อร่อยไหมอะ Do you like it?
ก็ หอมแดง หวานแครอท
นี่นะคะ แม่กิน ตอนแม่กินดูดีกว่าหนูเยอะเลยอ่ะ First bite, first bite. อือหือ อือหือ
อืม
อือหือ ร้อน
ไม่ร้อนแล้ว
อร่อยอือหือเป็นยังไงคะ
ใหญ่ไป
ใหญ่ คำใหญ่ไปนะคะเมื่อกี้ อร่อยไหมแม่
อร่อย
แม่ชอบอันนี้ไหมอันนี้หรือว่าอันนี้อร่อยกว่ากัน
ถ้าเป็นเนื้อไก่
หืม
มันชอบเนื้อไก่
ชอบนี้ นี่ชอบเนื้อไก่ แต่หนูว่าอันนี้รสชาติมันอร่อยกว่า อันนี้คือแบบแป้งใหญ่มาก Thank you อันนี้นะคะ ชาเลโคมิน เป็นชาอินเดีย ซึ่งหยกก็ไม่รู้ว่า รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็มาลองเลยนะจ๊ะ
I can share your video like this.
โอเค
If it's possible.
Yeah, okay. If I finish.
It's good. Yeah, it's good.
Okay. I will put it later, okay?
Yeah, sure.
Okay. อ่ะแม่ นี่
อืม
ลูกอม นี่นะคะ ลูกอมเขามาเอามาให้ ก็คือวิธีกินหนูก็ถามว่าแบบเฮ้ยกินยังไงวะอะไรเงี้ยเขาก็แบบอันนี้ตักใส่มือ like a candy นี่ แต่ ระเบิด อืม อืม นึกว่าช็อกโกแลตไม่ใช่ มันจะเป็นแบบเคี้ยวแล้วเป็นมิ้นท์มิ้นท์นะแม่ลองดูอ่ะแม่ลองดูแบมือมา เอามือมา อ่ะ เป็นไงบ้างแม่
อืมได้
วันนี้ก็คือ นี่นะคะสองคนจุกมากห่อกลับบ้านอีกนะคะใช่นะคะแม่อยากจะขโมยลูกอมเขา No, it's okay. ไม่ต้องอายเลย Thank you so much. Can I put you in video?
Yes.
Okay. Thank you. Yeah.
Thank you. Bye bye.
Okay, bye. Thank you.
Bye bye.
ขอบคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปหยกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ขอโทษที่สะดิดสะดิ้งก็เดี๋ยวหยกจะทำคลิปนะคะ ออกมาเรื่อยๆเนาะก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หยกด้วยนะคะ ก็โทษทีที่แบบว่านานๆลงคลิปทีนะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหน request หรือว่าอยากให้หยกทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกหยกได้นะคะ ก็ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย I love you guys so much จุ๊บ